Arsenal Siam เปิดรับพรีออเดอร์เสื้อ third kit สีดำทองราคา 690 บาท สามารถสกรีนชื่อกับเบอร์ได้เลยครับ รายได้หลังหักใช้จ่ายก็สมทบทุนโครงการพี่พ้องให้น้องอิ่ม ที่จะเลี้ยงอาหารน้องๆประจำปีครับ ณ โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ในวันที่ 25 พฤษภาคม 2568 ครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook ของ Arsenal Siam ครับ Arsenal Siam สวัสดีครับ เจอกันใน Arsenal Talk ครับ ผมเล่าข่าว Arsenal ประจำวันที่ 11 เดือนเมษายน 2568 นะครับ วันนี้มีเรื่องอะไรน่าสนใจกันบ้าง ข่าวดีของ Arsenal คือไคฮาวเวิร์ตครับ อาจจะกลับมาเล่นให้กับ Arsenal ได้ทันในช่วงท้ายฤดูกาลนะครับ ถือว่าการฟื้นตัวของเขานั้นดีมากทีเดียวนะครับ แล้วก็ไปคุยถึงเรื่องของเบนจามินเซสโก อาร์เตอร์อิซัก วิกตอร์โยเกเรส นิโก้วิลเลียมส์ รวมไปถึงกับ ฮุยเซนนะครับ นักเตะกองหลังของบอร์นมัธที่อาร์เซนอลมีข่าวขึ้นนะครับ คือมีข่าวหมายความว่าไม่ได้มีข่าวว่าสนใจ แต่มีข่าวว่าอยู่ในข่ายของความสนใจ ถ้าบอกมีข่าวว่าสนใจหมายความว่าอาร์เซนอลกำลังโฟกัสอยากจะเอาอยู่ แต่เนื่องจากว่าสถานการณ์ตอนนี้มันจะไม่ใช่เรื่องของการที่จะพูดคุยเรื่องของการซื้อขายนะครับ แต่นักเตะเหล่านี้อยู่ในลิสต์ที่อาร์เซนอลอยากได้ แต่วันนี้เราไปคุยว่าทำไมเรื่องของเซสโก้มันถึงยาก ซึ่งจริงๆแล้วผมเคยคุยเล่าให้ฟังไปแล้วในส่วนของคลิปอื่นๆที่ผ่านมาวันนี้เดวิดออนสตีนนะครับมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ามันมีที่ไปที่มาอย่างไง ก็จะเพิ่มขึ้นก็จะชัดเจนขึ้นอีกด้วยนะครับ แล้วก็จะไปเคลียร์ข่าวอื่นๆ หลากหลายประเด็นที่หยิบมาเล่าสู่กันฟังอีกด้วยนะครับ แล้วก็เสื้ออาร์เซนอลสยามตอนนี้ถึงมือเพื่อนๆหลายๆคนที่สั่งเข้ามาล็อตแรกกันแล้วนะครับ ผมที่กรุงเทพมหานครเนาะหลายๆพื้นที่ก็ได้รับกันแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ สีดำทองนะครับเป็น third kit ราคา 690 บาทนะครับ สามารถสกรีนชื่อแล้วก็สามารถสกรีนเบอร์ได้นะครับผมรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งสมทบทุน โครงการพี่พ้องให้น้องอิ่มในวันที่ 25 พฤษภาคม ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือนี่เองนะครับ ใครสนใจติดต่อที่กล่องข้อความของ Arsenal Siam โดยตรง แล้วมันเหมาะมากๆเลยนะครับ หลังจากที่เอเชียทัวร์ประกาศออกไปรอบแรกนัดหนึ่งนัดแล้วเนี่ยก็คือนัดที่ไปเจอกันกับทีมสเปอร์ที่ฮ่องกงใช่ไหมครับผม ล่าสุดนั้นสโมสรอาร์เซนอลประกาศการเยือนเอเชียอีก 2 เกมนะครับ ก็คือเจอกันกับทีมเอซีมิลานวันที่ 23 เดือนกรกฎาคม วันที่ 27 เจอกันกับทีม นิวคาสเซิลครับที่สิงคโปร์นะครับ แล้วก็อีก 1 เกมคือวันที่ 31 นั้นจะต้องไปเล่นกับสเปอร์ที่ฮ่องกงดังนั้นสรุปแล้วนะครับ 3 เกมในช่วงของการเล่น pre-season ของอาร์เซนอลในปีนี้ เป็นการเดินทางมาที่ เอเชีย สิงคโปร์2เกม แล้วก็ที่ฮ่องกง1เกม ซึ่งผมเองก็ทำคลิปมุมมองความเห็นของผมไว้คร่าวๆแล้วนะครับสำหรับคลิปข่าวสั้นว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไง ก็ถ้าจะให้เล่า ให้ฟังเนาะผมเนี่ยยังไม่เคยไปฮ่องกงมาก่อนนั้นผมไม่รู้ว่าที่ฮ่องกงนั้นมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับถึงรู้ว่าฮ่องกงเนี่ยจะเป็นประเทศที่เราสามารถเดินทางกันไปได้ง่ายนะครับไม่ได้ยากอะไรเลย แต่ก็ยังไม่ได้ไปท่องไปเที่ยวนะครับผมก็ตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยพอมันมีการประกาศฮ่องกงมาแล้วเฮ้ยเราไปฮ่องกงดีไหม แต่ พอมาดูถึงความคุ้มค่าในการเดินทางไปสิงคโปร์ดูจะคุ้มค่ามากกว่าเพราะว่ามี2เกมให้ดู แต่ถ้าถามว่าหลายๆคนอาจจะ เคยไปสิงคโปร์มาแล้ว แล้วก็คิดว่าจะไปเที่ยวด้วยนะครับการไปฮ่องกงก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกัน หลายคนก็ ไปฮ่องกงเนี่ยกับสิงคโปร์สิงคโปร์ดูจะถูกกว่า นะครับในแบบไปแป๊บเดียวนะ 8,000 เอาประมาณสักไป2วันเนี่ย 10,000 ก็คือคุ้มละอยู่ได้แล้ว แต่ฮ่องกงก็ไป1วันก็อาจจะ 10,000 ก็ถือ1วัน2วันก็ถือว่าคุ้มแล้ว แต่ว่าคุณก็จะ ได้สามารถไปชิลทานอาหารไปเที่ยวได้เพราะว่ามีเรื่องของการไหว้พระที่นั่นเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองแล้วกันว่าใครจะเป็นยังไง แต่ถามผมแล้ว ผมกำลังชั่งใจอยู่พอสมควร ผมไปแน่นอนแหละ1ที่ แต่อาจจะเอาเลยทั้ง2ประเทศเลย เดี๋ยวค่อยว่าอีกรอบหนึ่งว่ามีโอกาสมียังไง เพราะว่าหลังจากที่มีการประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าทาง Facebook เนี่ยคนถามเข้ามาว่า จัดทัวร์ไหมครับนะครับผมทราบว่าที่ฮ่องกงเนี่ยมีการคุยเรื่องของทัวร์ไว้แล้ว แต่ว่าไม่ใช่ผมนะครับ มีน้องๆคนอื่นก็คุยเรื่องของการทำทัวร์ไว้แล้วก็เลยโอเคสบายใจ ถ้ามีทัวร์ที่ฮ่องกงแล้วเราก็อาจจะไม่ทำเราอาจจะไปทำไปที่สิงคโปร์มากกว่านะครับ แต่ว่ามันก็มีอีกอย่างหนึ่งแหละเพื่อนๆ คือเนื่องจากว่าเรามี contact กับเอเจนซี่ที่สิงคโปร์ตอนที่เราเดินทางไปเมื่อปี 2017 นะครับ ผมก็ยังคุยกับเขาอยู่อะไรเงี้ย แล้วผมไม่รู้ว่าปีนี้เขาได้เป็นคนที่ดูแลเรื่องของการแข่งขันเป็นแบบผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น ICC International Football Club หรือเปล่า นะครับ ถ้ายังคงเป็นแบบเดิม เราก็อาจจะได้สิทธิ์ในการเป็นสื่อเหมือนเดิม อันนี้กำลังชั่งใจอยู่เดี๋ยวขอคุยกับเขาให้มันลงตัวก่อนว่าปีนี้ได้สิทธิ์ไหมถ้าได้สิทธิ์เป็นสื่อเหมือนเดิมปุ๊บก็อาจจะไม่ใช่เรื่องของการทัวร์หรือว่าอาจจะหาทางลงให้มันได้มันดีที่สุดนะครับ เพราะหากว่าได้เป็นสื่อใช่ไหมครับ เราก็จะมีตั๋วมาแจกได้อะไรเงี้ยแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปเจอกับนักเตะเหมือนที่ผมได้ไปจับมือกับเมซุตเออร์ซิลอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณจะสามารถได้ไปในโรงแรมที่พักของนักเตะนะครับ ตอนนี้เขามีการจัดกิจกรรมอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับ มันมีสิทธิพิเศษบางอย่างถ้าได้บัตรสื่อเข้าไปอะไรเงี้ยครับผมที่ตังของผมซึ่งผมต้องแลกกับสิทธิ์บางอย่างที่ผมอาจจะไม่ได้นะครับ อย่างเงี้ยที่ผมได้สิทธิ์เข้าไป เดี๋ยวผมขออนุญาตคุยกับเขาให้ลงตัวก่อน แล้วสรุปว่ายังไงถ้าหากว่าได้สิทธิ์สื่อก็จะใช้สิทธิ์สื่อตรงนี้ ถ้าไม่ได้เราอาจจะไปทำทีมไปดูบอลด้วยกันเองเนาะก็ค่อยว่าแล้วกันในส่วนของตรงนี้นะครับ แต่ว่าเหมือนที่เคยคุยกันหลาย ๆ ครั้งนะครับว่าถ้ามีโอกาสจริงๆอ่ะ การดูอาร์เซนอลสักครั้งหนึ่งกับการเป็นแฟนบอลน่ะ มันคือเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปถึงลอนดอนก็ได้ เอาแค่ได้ feel บรรยากาศกับการแบบมาที่เอเชียที่สิงคโปร์ที่ เนี่ยใกล้ๆบ้านเราของไทย ยากครับยากมากๆที่จะเดินทางมาเพราะว่ามันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของ หลายอย่างครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่แบบจะเข้ามาแล้วสปอนเซอร์คือเรื่องหลักเลย จนกว่าอาร์เซนอลจะคว้าแชมป์แบบเยอะๆนะครับจะมีสปอนเซอร์เข้าไปดึงมาแต่ว่าณตอนนี้มันยังไม่มีก็ต้องทำใจกันไปก่อนแล้วกัน เนาะก็เดี๋ยวค่อยว่าแล้วกันเรื่องพวกนี้มันยังเป็นเรื่องที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นในเร็วๆแล้วกัน ไปคุยเรื่องของอาร์เซนอลดีกว่าครับอาร์เซนอลของเรานั้นมีเรื่องราว ที่ไปที่มาแบบไหนยังไงกันบ้าง ตัวของเดวิดออนสตีนครับได้ออกมาคุยถึงเรื่องเกี่ยวกับ ไม่ใช่ออกมาคุยหรอกคือเขาทำคอนเทนต์อันหนึ่งก็คือ ทั้งการพูดถึงกองหลังอย่าง ดีนฮุยเซนแล้วก็เลียมดีแลป นะครับว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็รวมไปถึงการพูดถึงความสนใจของ นักเตะอาร์เซนอล ที่อาร์เซนอลกำลังสนใจที่อาร์เซนอลนั้นกำลังอยากได้นะครับว่ามียังไงบ้าง ก็เลยได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับสโมสรของเราโผล่ขึ้นมาพอสมควรนะครับอ่ะอันดับแรกครับคำถามเกี่ยวกับสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยมีอะไรกันบ้างอันดับแรกก็คือเรื่องของไคฮาวเวิร์ตครับเป็นคุณดานิเอลนะดานิเอลบีออกมาสอบถามตัวของเดวิดออนสตีนว่าเฮ้ยมันมีโอกาสขนาดไหนนะครับที่เราจะได้เห็นไคฮาวเวิร์ตนั้นกลับมาลงสนามให้กับอาร์เซนอลก่อนที่จะจบฤดูกาลเดวิดออนสตีนก็บอกว่าการฟื้นตัวของไคฮาวเวิร์ตนั้นเป็นไปในทิศทางที่มันดีมากๆเลยนะครับ แล้ว ตอนนี้เนี่ยเราอาจจะมีโอกาสได้เห็นตัวของไคฮาวเวิร์ตลงเล่นในช่วงของท้ายฤดูกาล นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือกระบวนการ ของการดูแลรักษาร่างกายเรื่องของการฟื้นฟูมันต้องปลอดภัยจริงๆแล้วเขาเนี่ย ต้องการลงสนามให้กับอาร์เซนอลแน่นอนแล้วดูจากโปรแกรมของอาร์เซนอลตอนนี้เนี่ยเชื่อว่ามันจะมีโปรแกรมให้อาร์เซนอลได้เล่นเพิ่มขึ้น อันนี้อาจจะเป็นการคุยถึงเรื่องของการเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยซึ่งพอ ไคฮาวเวิร์ตกลับมาสู่อาร์เซนอลได้นะครับคำถามคือแล้วการจัดตัวรุกของอาร์เซนอลจะเป็นยังไงเพราะตอนนี้นะครับมิเกลเมริโนเองก็มีผลงานที่ดีกับปืนใหญ่อีกด้วยเหมือนกัน อย่างแรกเนี่ยเราต้องมาดูกันก่อนว่าข้อได้เปรียบเสียเปรียบของทั้งสองคนกับเมริโนกับไคฮาวเวิร์ตนั้นคือเรื่องของอะไร เราคุยกันเรื่องไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าตอนแรกเนี่ยพอเมริโนขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าให้กับอาร์เซนอลหลายคนก็บ่นยับเลยแต่ว่าจุดเด่นของเมริโนนั้นเป็นเรื่องของการ เคลื่อนการไล่กดดันคู่แข่ง 1 2 เรื่องของการเคลื่อนที่แต่การเคลื่อนที่ของเมริโนมันก็จะมีความแตกต่าง ไป จากตัวของไคฮาวเวิร์ตเช่นกันฮาวเวิร์ตก็เป็นคนที่เคลื่อนที่ได้ดีแต่การเคลื่อนที่ของไคฮาวเวิร์ตมันเป็นการเคลื่อนที่ในการสร้างสมดุลทั้งเรื่องของเกมรับแล้วก็เกมรุกของทีมให้มันดีขึ้น นะครับเราจะเห็นว่าหลายๆครั้งของการเคลื่อนที่ของเมริโนนั้นมันคือการเคลื่อนที่ในแง่ของการกดดันเคลื่อนที่ในตำแหน่งของมิดฟิลด์เบอร์ 8 เป็นหลัก แต่ว่าบอลของอาร์เซนอลเวลามันขึ้นไปข้างหน้า จริงๆแล้วเราจะไม่เห็นมิเกลเมริโน เหมือนเกมที่อาร์เซนอลเจอกันกับทีมเรอัลมาดริดในเกมที่ผ่านมาที่คายฮาวเวส ที่ซาก้าจ่ายบอลเข้าไปข้างในครับ แล้วไม่มีใครขึ้นไปเข้าฮอสเลยเมริโนนั้นขึ้นไปไม่ทัน นั่นคือจุดที่เมริโนเองจำเป็นต้องปรับตัวกับการเคลื่อนที่เพื่อขึ้นไปอยู่ข้างบนเคลื่อนที่ไปในแดนบนของอาร์เซนอลแต่คายฮาวเวสเวลาเคลื่อนที่ของเขาเขาจะรู้ว่าการเข้าหาช่องทำประตูโจมตีเนี่ยการไปอยู่เสาสองของเขานั้นเป็นยังไงอันนี้คือจุดที่มีความแตกต่าง ในแง่ของการจบสกอร์เมริโนเวลาง้างเท้ายิงของเขานั้นได้ลุ้นกว่าการยิงของเขามีความเฉียบคมมากกว่า แต่คายฮาวเวส ยิงยังไม่ค่อยดีอ่ะยิงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเรื่องลูกกองกลางอากาศนั้นเมริโนเองก็ดีกว่า นะครับทั้งนั้นทั้งนี้แล้วก็อย่างบอกครับว่าก็ขึ้นอยู่กับว่ามิเกลต้านั้นจะปรับวิธีการยังไงแล้วล่ะเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีจุดที่มันสมบูรณ์ไปคนละแบบ นะครับ อันนี้ก็ ถ้าเมริโนเล่นเป็นเบอร์8คายฮาวเวสเล่นเป็นเบอร์9ก็ต้องดันไรซ์ขยับไรซ์เล่นเป็นเบอร์6หรือเปล่าลักษณะแบบนี้อีกการขึ้นมาสอบประสานงานของ มาร์ติเนลลี่เองก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของมิเกลตาตาแล้วกันว่าเขาจะต้องจัดการยังไงแต่ว่าในส่วนของตรงนี้การที่คายฮาวเวสจะกลับมาสู่อาร์เซนอลในช่วงท้ายฤดูกาลแบบนี้ได้ทันก็เป็นเรื่องที่ดีของอาร์เซนอลของเรา นะครับอันต่อไปไปคุยถึงเรื่องของ ดีนฮุยเซนดีกว่า ดีนฮุยเซนเนี่ย คือเอาเข้าตรงๆนะครับเพื่อนๆครับ มันไม่ได้เป็นการพูดถึงอาร์เซนอลแต่อย่างใดแต่ มีคนถามถึง เซนเตอร์แบ็ก ที่ลิเวอร์พูลกำลังมองหาว่าซัมเมอร์นี้จะเป็นใครแฮร์รี่เจถามเข้ามา เดวิดก็เลยบอกว่าณตอนนี้เนี่ยโดยความเข้าใจเชื่อว่าลิเวอร์พูลนะครับเป็นสโมสรหนึ่งที่ให้ความสนใจดีนฮุยเซนอย่างจริงจัง นะครับรายงานเรื่องนี้มันมีอยู่แล้วและก็มีทีมเชลซีสอบถามฝั่งของบอร์นมัธไปแล้วอีกเช่นกันแล้วอาร์เซนอลเองก็เป็นกลุ่มที่แสดงความสนใจอีกด้วยนะครับแล้วยังมีรายชื่อคนอื่นครับยังมีทั้งเรื่องของนิวคาสเซิลสเปอร์นะครับที่แสดงความสนใจร่วมอยู่ด้วยแต่ว่า3ทีมนี้คือเป็น3ทีมที่ชัดเจนที่สุดในเวลานี้ นะครับทิศทางของการย้ายทีมมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้สูงมากทีเดียวแต่อย่าลืมว่ามาดริดเป็นทีมที่ตัวของฮุยเซ่นสนใจแล้วก็อยากได้แล้วมันก็มีความเกี่ยวข้องเรื่องของทั้งสองสโมสรเกิดขึ้นอยู่ทั้งเรื่องของฮุยเซ่นเรื่องของมาดริดอยู่เรื่อยๆครับแต่มันยังไม่ได้ชัดอะไรมีเรื่องของเพื่อนสนิทออกมาเปิดเผยว่าฮุยเซ่นต้องการย้ายไปมีการถามถึงเรื่องของชีวิตของที่มาดริดว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ถามว่าค่าตัวของเขานั้นจะตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คำตอบคือประมาณ50ล้านปอนด์ซึ่งจุดนี้ครับบอร์นมัธพร้อมที่จะตกลงที่จะขายอีกด้วย นะครับโดยเมื่อดูจากตัวของลิเวอร์พูลตอนนี้แล้วสถานการณ์ของโคนาเต้ก็ยังไม่ชัดว่าจะเป็นยังไงถ้าเขามาเล่นร่วมกันกับเฟอร์กิลฟันไดได้มันก็จะเป็น full เป็นเซนเตอร์ที่ดีเลย ฝั่งของเชลซีก็มีเซนเตอร์หลายคน แต่ถ้าหากว่าหาคนไปเล่นคู่กันกับโควิลได้ก็น่าจะทำให้ ทีมแข็งแกร่งขึ้นมาอีก อาร์เซนอลเองครับมีความซับซ้อนเกิดขึ้น เพราะว่า ตัวจริงก็คือยังคงเป็นซาลิบากับกราเบียลมากันเยสอยู่ แต่ถ้ายาคูบคิวิออถูกขายออกไป คุณจะได้เห็นชัดเจนแล้วครับว่าฮุยเซนนั้นจะได้เล่นตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กมากยิ่งขึ้น แล้วบาต้าและมิเกลเอต้าเป็นแฟนตัวยงของฮุยเซนอีกด้วยเช่นกัน ดังนั้นณสถานการณ์ตอนนี้มันยังไม่มีความชัดเจนอะไรมากนัก แต่ถ้าพูดถึงว่ามีข่าวกองหลังคนไหนที่มีความใกล้เคียงกับลิเวอร์พูลก็มีตัวของฮุยเซนเช่นกัน แต่ประเด็นตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลกลับไม่ได้ให้ความสนใจเซนเตอร์ฝั่งซ้าย แต่ไปโฟกัสเซนเตอร์ฝั่งขวา นั่นก็คือเป็นมาร์คเกฮีแล้วก็ทรเวอร์โชโลบานะครับสรุปเลยก็คือว่า อาร์เซนอลสนใจฮุยเซนแต่ มีเงื่อนไขคือต้องปล่อยคิวิออไปก่อน ถึงจะกลับมาให้ความสนใจกับฮุยเซนนั่นเอง แล้วก็ลิเวอร์พูลเองก็สนใจแต่ว่าลิเวอร์พูลอาจจะไปโฟกัสที่ แบ็คขวาเซนเตอร์ฝั่งขวามากกว่าเซนเตอร์ฝั่งซ้ายอีกด้วย นะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ทีนี้มีคำถามเกิดขึ้นนะครับ ก็คือคุณอารอน เอบอกว่าเฮ้เดวิด จากการรายงานเนี่ยมันคือเรื่องของวิกตอร์โยเกเรสกับอาร์เซนอลใช่ไหม ที่มีกระแสข่าวเรื่องพวกนี้ ออกมามากที่สุดนะ ตัวของ เดวิด ก็เลยต้องตอบคำถามว่าใช่ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่อาร์เซนอลมีกระแสข่าวแล้วก็มีความสนใจในเรื่องของวิกตอร์โยเกเรสมากที่สุด แต่คำถามต่อไปก็คือว่าการที่โยเกเรสมีชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องกับอาร์เซนอลมันมาจากตัวของอาร์เซนอลเองอยู่แล้ว หรือเป็นเพราะว่าการเข้ามาของอังเดรแบต้าเพราะส่วนนั้นครับมันจะเป็นการพูดถึงบทบาทของแบต้าเพิ่มขึ้นอีกด้วย นะครับเดวิดก็บอกว่า คืออาร์เซนอลเนี่ยได้ส่งแมวมองครับไปพูดคุยให้ความสนใจเช็คฟอร์มของเซสโก้นั้นเป็นเวลานานแล้ว เพราะว่าเซสโก้นั้นเป็นนักเตะที่มีความสามารถมี potential เป็นเพชรเม็ดงามคนหนึ่ง นะครับแล้วเชื่อว่าอนาคตเขาจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จว่ามีผลงานที่ดีแน่นอน แล้วตัวของเซสโก้เองก็พัฒนาตัวเองขึ้นมากขึ้นได้ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็เชื่อว่าเขานั้นจะเติบโตได้เป็นทิศทางที่ดีเลยนะครับ แล้วก็คุณเจมส์แมคนิโคลัสครับที่เป็นเพื่อนร่วมงานของเดวิดนะครับเขาก็อ้างอิงถึงเจมส์แมคนิโคลัสว่า เราได้พูดคุยกัน แล้วคุณเจมส์แมคนิโคลัสเนี่ยก็ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะว่าอาร์เซนอลนั้นกังวล ในตัวของเซสโก้บางประการ นะครับมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมตัวของมิเกล อาร์เตต้าแล้วก็อังเดรเบอร์ตาให้ความสนใจกับนักเตะรายอื่นเพิ่มขึ้น ซึ่งมีชื่อของทั้งวิกตอร์โยเกเรสมีทั้งชื่อของอเล็กซานเดอร์อิซักโผล่เข้ามา แต่ไม่ได้หมายความว่าอาร์เซนอลนั้นจะเลิกให้ความสนใจเซสโก้ไปแล้ว เซสโก้ยังคงอยู่ใน list ของอาร์เซนอลเช่นกัน แต่บางทีปลายทางของอาร์เซนอลณตอนนี้กับตัวของเซสโก้มันยังอาจจะไม่ได้ชัดเจนที่สุด นะครับ อ่ะไปกันต่อเขาบอกว่าเราทราบดีว่าแมนยูคือทีมที่ให้ความสนใจเซสโก้อีกด้วย คุณน่าจะเคยได้ยินข่าวอยู่แล้วนะครับว่าแมนยูเองได้มีการพบปะพูดคุยแล้วก็อยากได้เซสโก้นั้นไปร่วมทีม แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เกิดขึ้นกันแต่อย่างใดเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพราะว่าเขานั้นตัดสินใจที่ต่อสัญญาอยู่กับทีมต่อไป นะครับ แต่เขาคือคนที่แมนยูสนใจอยากได้ เขาคือคนที่ทีมเชลซีเองก็พิจารณาจะเซ็นสัญญาอีกด้วย แล้วก็มีหลายทีมที่สนใจอยากดึงตัวเขาไปร่วมทีม ถามถึงค่าเหนื่อยของเขาค่าตัวของเขามันจะไม่ได้ถูกแน่นอน นะครับ เพราะว่าเซสโก้เองก็พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้วเขาก็เป็นเพชรเม็ดงามที่ทุกๆทีมนั้นสนใจ ดังนั้นเรื่องของเซสโก้เนี่ยจึงสามารถสรุปได้ว่า พออ่านเนื้อหาข้อมูลบทคือ 1 มีทีมสนใจเยอะ มีทีมที่เป็นคู่แข่งเยอะหลายทีม อาร์เซนอลอาจจะเป็นเต็งหนึ่งก่อนหน้านี้ มีแมนยู มีเชลซี แล้วก็มีทีมอื่นๆใน premierleague อังกฤษ ทีมอื่นๆในยุโรป เมื่อหลายทีมสนใจค่าตัวจะไม่ถูก ถึงแม้จะมีค่าฉีกสัญญาก็ตาม แต่มันจะต้องมีการทุ่มข้อเสนอทั้งสโมสรทั้งส่วนตัวทำให้การซื้อขายมันจะเกิดเรื่องที่มันยากไปอีกด้วย แต่เขาไม่ได้เป็น เขายังคงอยู่ใน list ที่อาร์เซนอลอยากได้ แต่ปัจจุบันนี้อาร์เซนอลอาจจะมองถึงนักเตะกองหน้าที่พวกเขานั้นซื้อมาแล้วใช้งานได้เร็ว ซึ่งก็เลยมีชื่อของอิซักแล้วก็มีชื่อของวิกตอร์โยเกเรส อย่างที่เราได้คุยกันไปนั่นเอง นะครับ หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยก็เอามาคนแรกเอามาก่อน ก็คืออาจจะเป็นโยเกเรส แล้วหลังจากนั้น เสริมคนอื่นเสร็จปุ๊บ ถ้าดีลของเซสโก้มันยังไม่ได้ final กับทีมทีมไหนอาร์เซนอลก็อาจจะไปคุยอีกรอบหนึ่งเพื่อดึงตัวเข้ามา เพราะอายุอานามของเซสโก้ของโยเกเรส 22 ปีกับ 26 ปีจะขึ้น 27 ปีเนี่ย มันเป็นช่วง 4 ปี 5 ปีที่ มันสามารถ ทดแทนกันได้ใน generation แบบนั้น ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่มีโอกาสเกิดขึ้นกับอาร์เซนอลแต่อันนี้ไม่ได้เป็นตัวของเดวิดพูดนะ อันนี้คือเป็นกระแสข่าวที่ออกมาเพิ่มเติมเรื่องของการเซ็นเข้ามา 2 คนตรงนั้น นะครับ แต่ 1 คนต้องมีแน่นอน แต่คนที่ 2 จะมีหรือเปล่า คงต้องดูใน บริบทอีกหลาย ๆ อย่างที่มีโอกาสแล้วก็มีความเป็นไปได้นะครับ แล้วมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของปีกอีกด้วยครับ นั่นก็คือคุณเลียมเอ็มบอกว่าการพูดคุยของอาร์เซนอลเรื่องของปีกซ้ายดูเงียบๆ คุณเชื่อหรือเปล่าว่าตำแหน่งตรงนี้คือตำแหน่งที่อาร์เซนอลสนใจจริง ๆ แล้วใครคือชื่อนั้น เดวิดก็บอกว่าเป้าหมายของอาร์เซนอลคือกองหน้า นะครับแต่เรื่องของปีกซ้ายมีการพิจารณาอย่างต่อเนื่องและชื่อของนิโก้วิลเลียมส์คือคนคนนั้นมิเกลต้าชื่นชอบ อายุอานามทักษะความสามารถ การเลี้ยงบอลกินตัวการเปลี่ยนเกมสำคัญคือเป็นคนสเปนที่พูดคุยกันรู้เรื่องอีกด้วย แต่ปัจจุบันนั้นมันยังไม่เกิดขึ้น ยังมีชื่ออีกหลายๆคนที่โผล่เข้ามาครับตำแหน่งของปีกซ้ายมีชื่อของแอนโทนีโกร์ดอนโผล่เข้ามาอีกด้วยแต่ว่ามันยังไม่มีความชัดเจนกันแต่อย่างใดกับเรื่องนี้จริงๆเราได้ยินชื่อของ เลอานะครับที่เป็นของเอซีมิลานว่าอาร์เซนอลแสดงความสนใจ ด้วยเหมือนกันในช่วงของ 2-3 วันที่ผ่านมาแต่ว่าผมยังไม่ได้เห็น ชื่อที่มันชัดเจนมากนักในเวลานี้ นะครับมันมีแค่ตัวของเดวิดออนสตีนแล้วก็ดิอติที่รายงานออกมาแล้วเราพอจะเชื่อถือแล้วก็ฟังได้อีกด้วย นะครับ ถามถึงว่าใครมีโอกาสจะออกจากบอร์นมัธมากที่สุดในเวลานี้ บอกว่า 1 คือฮุยเซนแน่นอนแล้วคุณอาจจะได้เห็นมิโลสเคอร์เกสแบ็กซ้ายของเขาแล้วก็มีอังตวนซิเมนโยอีกด้วย3คนนี้ซึ่ง3คนนี้เชื่อไหมครับ ว่าเป็นคนที่มีชื่อพ่วงกับอาร์เซนอลหมดเลยก็คือคนแรกดีนฮุยเซนเราคุยไปเมื่อกี้แล้ว คนที่2ก็คือมิลอสเคอร์เกสเนี่ยคืออาร์เซนอลสนใจไหมอาร์เซนอลอยากได้ดีกว่า เพราะว่าเราจะต้องเสียซินเชนโกออกไปเราจะต้องเสีย คิเรนที่นี่ออกไปแล้วก็ตัวของโทมิสุนั้นยังไม่ชัวร์จะกลับมาสู่อาร์เซนอลได้ยังไงบ้าง นะครับดังนั้นแบ็กซ้ายที่อาร์เซนอลสามารถใช้งานได้จริงๆก็คือจะมีคาราฟิโอรี แล้ว เจ้าสเกลลี่เนี่ยอาจจะถูกดันขึ้นเล่นเป็นตำแหน่งของกองกลางทำให้อาร์เซนอลอาจจะมองหาแบ็กซ้ายเข้ามาเพิ่มอีกคนหนึ่งซึ่งก็คือจะเป็นตัวของมิลอสเกอร์เกสก่อนหน้านี้ ในรายของอังตวนเซเมโยเนี่ย ก็จะเป็นปีกที่อาร์เซนอลอาจจะเป็น choice รองลงมาถ้าหากว่าเรานั้นไม่ได้ตัวของนิโก้วิลเลียมส์ อะไรประมาณนั้น คำถามเพิ่มเติมคือแล้วเอวานเฟอร์กูสันล่ะ จะไปจบลงที่ไหน เดวิดออนสตินก็บอกว่าผมขอโทษด้วยครับผมไม่มีคำตอบกับเรื่องนี้เลย เพราะไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมว่ามันจะออกมาลักษณะยังไง คำถามต่อไปครับนักเตะอย่างเลียมดีแลปแล้วก็มาติอุสคุนยาเนี่ยนักเตะเหล่านี้ มีโอกาสจะย้ายไปที่ไหนเขาบอกว่าสเปอร์มีความเป็นไปได้ครับที่ดึงตัวนักเตะแบบนี้ไปสู่ทีมแต่นิวคาสเซิลเองเนี่ยก็สนใจอยากได้มาติอุสคุนยาเช่นกันถ้าหากว่าอิซักออกจากสโมสรไปนะครับหรือแม้ว่าอิซักจะอยู่กับทีมต่อไปคุนย่าเองก็จะเป็นหนึ่งเป้าหมายที่นิวคาสเซิลนั้นอยากได้ซึ่งอาร์เซนอลเองก็มีข่าวว่าอยากได้ตัวของคุนย่าเช่นกันแต่ปัจจุบันนี้มันก็ยังไม่มี ความ ชัดเจนอะไรกับประเด็นของเรื่องนี้ นะครับก็เป็นการฟังคร่าวๆแล้วกันเพราะว่าเนื้อหาส่วนใหญ่นั้น ยังไม่มีอะไรโผล่เข้ามาข่าวอื่นๆครับอาโบล่าสื่อของโปรตุเกสก็บอกว่าวิกตอร์ยูเกเรสนั้นจะย้ายทีมแน่นอนแล้วก็มีการพูดคุยกับอาร์เซนอลแล้วค่าตัวค่าเหนื่อยนั้นจะตกลงกันได้แน่นอนซึ่งค่าตัวเนี่ยจะไม่เกิน70ล้านยูโรล่าสุดนั้นฟาบริซิโอ โรโนออกมารายงานอีกด้วยเหมือนกันนะครับว่าค่าตัวของ ยูเกเรสนั้นจะย้ายทีมก็จะไม่เกิน70ล้านยูโรโดยที่อาร์เซนอลเป็นทีมที่เต็งจะได้ตัวเขาไปร่วมทีมเครกโฮฟครับเดลิเมลก็รายงานออกมานะครับว่า อิสักนั้นน่าจะอยู่กันกับนิวคาสเซิลต่อไปไม่ว่าจะมีทีมอย่างอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลแสดงความสนใจ อีกด้วย นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยน่าจะทราบอยู่แล้วว่าสุดท้ายมันก็คงจะยากนะครับผมที่จะเกิดขึ้นส่วนนักเตะดาวรุ่งของเราครับทั้งอีธานวานเนรี่ แล้วก็มาลส์ สเกลลี่นะครับสองคนนี้ก็กำลังจะได้การพูดคุยสัญญาใหม่ นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่คาดเดากันได้อยู่แล้วนะครับว่ามันน่าจะเกิดขึ้นสำหรับดีลของนักเตะดาวรุ่ง2คนของเราแบบนี้ คือผมชอบอะนักเตะดาวรุ่งแบบเนี้ยทั้งสเกลลี่ทั้งวานเนรี่ คือต่อสัญญาเพิ่มรับค่าเหนื่อยเพิ่มก็พอแล้ว นะครับไม่เหมือนดาวรุ่งของทีมอื่นที่แบบว่าต้องการค่าเหนื่อยถึงขั้น 200,000 ปอนด์ทั้งที่ยังพิสูจน์ตัวเองไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย เนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีของการปรับโครงสร้างของอาร์เซนอลที่ค่อยๆให้นักเตะค่อยๆเติบโตขึ้นไปไม่ได้เรียกร้องให้ตัวเองแบบ สุดๆอะไรแบบนั้นคือถ้าสัญญาที่บอกว่าถ้าต่อสัญญาเสร็จปุ๊บเนี่ยอาร์เซนอลอาจจะให้ประมาณ3 4 ปี 5 ปีว่ากันไปแล้ว เด็กต้องลงกับทีมอีก2 ปี 3 ปีถึงจะได้อัพค่าเหนื่อยขึ้นไปหลักแสนอันนั้นก็เป็นอะไรที่สมเหตุสมผลแล้วก็สมส่วนนะครับไม่เหมือนกับทีมอื่นที่แบบ อัพค่าเหนื่อยทันทีแล้วก็สุดท้ายนักเตะจะสัญญาจะหมดก็ขอค่าเหนื่อยที่มันสูงมากขึ้นไปเลยนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของโครงสร้างในเรื่องของการค่อยๆนักเตะเติบโตทั้งเรื่องของการลงสนาม การเล่นทักษะฝีเท้าแล้วก็รวมไปถึงกับเรื่องของโครงสร้างเรื่องของการเงินที่มี step ของมันนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของอาร์เซนอลวันนี้ที่หยิบมาเล่าสู่กันฟังนะครับผมอาร์เซนอลจะทำการแข่งขันในศึกฟุตบอล premierleague อังกฤษเนาะเกมต่อไปของทีมเราเนี่ยเราจะต้องเจอกันกับทีมเบรนท์ฟอร์ด เราเจอเบรนท์ฟอร์ดในวันเสาร์นี้เวลา 5 ทุ่มครึ่ง นะครับ 5 ทุ่มครึ่งซึ่งเชื่อว่าจะมีการ rotation นักเตะหลายๆคนเพราะจะต้องเจอกันกับทีมมาดริดในวันที่ 17 นั่นเองนะครับในคืนวันพุธดังนั้นวัน พรุ่งนี้ก็อาจจะมีทั้งซาก้าที่โดน rotation นะครับมีซาก้านะครับมีใครอีก มีซาก้ามีดิเคนไรซ์อะไรพวกประมาณนี้ครับที่อาจจะโดน rotation นักเตะแล้วในรายของนักเตะอย่างคาราฟิโอรีนั้นตอนนี้ก็กลับมาซ้อมให้กับทีมเราได้แล้ว นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกับการเสริมกำลังในช่วงท้ายๆ ก็ไม่ได้ท้ายหรอกก็คือช่วงที่แบบว่าเจอแบบโปรแกรมที่มันเริ่มเยอะขึ้นแล้วก็อาจจะต้องเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพิ่มขึ้น นะครับสตาฟของ Arsenal ครับได้มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมแล้วครับทั้งคาร์ลอส กูเอสตานิโคลัสโจเวอร์อินากิกายามิเกล มารินาแล้วก็อัลเบิร์ต สตูเมนเบิร์กนะครับจากการรายงานของคุณไซมอน คอลลิงส์นะครับจาก London Evening Standard นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมกับเรื่องของ Arsenal ที่เคลียร์ให้ก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้จะเข้าสู่เรื่องของการเตะก็จะอีก feel หนึ่งอีกแบบหนึ่ง นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ